ค่ะวันนี้มารีวิวดอกกระเจียวนะคะ ที่ซื้อมาจากสารคามส่งมาทางเคอรี่นะคะ เดี๋ยวจะดูกันนะคะ อันนี้คือสภาพแบบ มาได้สองวันแล้วค่ะ พอดีว่าไม่มีเวลาทำงานด้วยนะคะ นี่เป็นงานอดิเรกนะคะ พอดีเห็นอยู่ในคลิปแบบ ที่เขาปลูกกันแบบสวยมากเลย ก็เลยอยากจะลองดูอะค่ะ ก็เอามาลองดู อันนี้ก็เอามาลงกระถางก่อนนะคะ แต่ว่าซื้อมานี่ ทั้งหมดนี่ก็เนี่ยค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ค่ะ ยังไม่ได้นับจำนวนต้นนะคะ เดี๋ยวจะลอง ลองดู อันนี้คือเตรียมกระถางไว้นะคะ พอดีว่าพื้นที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยต้องมารอ เตรียมดินไว้ค่ะ เตรียมดิน เพื่อที่จะลงกระถางไว้ก่อน พอเราพร้อมจะปลูกแล้วเราค่อยเอาลง อันนี้มันเดือน กรกฎาคมแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นปลายฤดูแล้วไม่รู้ว่าจะปลูกทันหรือเปล่า เพราะว่า ฝนก็ไม่ค่อยจะตกเท่าไหร่นะคะ ปีนี้รู้สึกว่าจะแล้งนะคะ ปีหกสามเนี่ยค่ะ ตอนนี้หกวันนี้วันที่เท่าไหร่หกกรกฎาคม สองห้าหกสามนะคะ ตอนนี้ ค่ะ เนี่ยค่ะ ขนาดเช้าๆเลยนะคะ ตอนนี้ เพิ่งยังไม่ถึงหกโมงดีเลยนี่แดดจ้าเลย โอเคค่ะ จบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ บัดหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบกรกฎาคมนะคะ วันนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้ ร้อนมากนะคะ ตอนนี้ร้อนระอุเลย เนี่ยค่ะ จะมารีวิวตรง ที่ปลูกดอกกระเจียวนะคะ ตอนนี้คือ เพิ่งทำเสร็จไป เนี่ยค่ะ สัก ประมาณห้าสิบกว่าหลุมอะค่ะ ตอนนี้ ห้าสิบกว่าหลุม ด้วยความที่อากาศร้อนมากนะคะ พักเบรกซะก่อน พักเบรก ไอสองสองแถวนี้จะเอาไว้สำหรับ ต้นที่เป็นอ่า ต้นจากกระถางนะคะ ต้นจากอ่า ที่เป็นเบี้ย เอาซื้อมาประมาณเก้าร้อยที่ว่าเอาลงกระถางคราวก่อนนะคะ จะเอามาลงตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะมาลงตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วค่ะ ที่ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยว ต้องขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอา ลงมาจากบ้านเองค่ะ พอดีว่ามันไม่ได้อยู่ตรงแปลงอะค่ะ เตรียมยังไม่เสร็จ มีเวลาจำกัดค่ะ มีเวลาหนึ่งวัน หนึ่งวันในการปลูก ประมาณหนึ่งงานนะคะ อันนี้ หนึ่งงานหรืออาจจะหนึ่งงานกว่าๆ ไถประมาณ สามรอบอะค่ะ อันนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็หัวพันธุ์ดอกกระเจียวพร้อมปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์พร้อมปลูกนะคะ มาจากมหาสารคามนะคะ รากยาวๆพร้อมปลูกนะคะ ตัวนี้ก็สั่งมาจากสกลนครนะคะ ตัวนี้แช่น้ำหนึ่งคืนนะคะ แช่น้ำเป็นเวลาหนึ่งคืนเพื่อจะนำไปปลูกนะคะ แล้วก็เตรียมดินนะคะ เตรียมดินโดยการไถพรวนแล้วก็ยกร่องนะคะ ยกร่องขึ้นมานะคะ ขุดหลุมไม่ต้องลึกมากนะคะเพื่อนๆ ขุดหลุมสัก ประมาณจอบสัก สองสาม ครั้งนะคะ ขุดลงไปแล้วก็ปลูกหย่อนไปปลูกได้เลยนะคะ ตัวนี้หัวของเขานะคะ ก็ใช้ฟางคลุมนะคะ หลังจากลงดินเสร็จนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ยากนะคะ ปุ๋ยก็ใช้เป็นสูตร สิบห้า สิบห้า นะคะ ช่วงแรกเราตัวใช้เป็นปุ๋ยเคมีตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเหตุผลก็คือจะได้หญ้าจะได้ไม่ติดมากับเศษมูล มูลวัวนะคะ ตัวนี้ก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็ นะคะ ออกดอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มาทำเมนูกันนะคะ ตัวนี้ก็นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ช่วงระยะเวลา ปลายฝนต้นหนาวนะคะ เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ ก็จะเริ่ม เขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะคะ ตัว ตัวที่ ปลายปลายฝนนะคะ จนโค้งสุดท้ายนะคะ เขาก็จะลงดินนะคะ จะลงดินแล้วนะคะ เขาจะไปสะสมที่หัวของเขานะคะ สารอาหารต่างๆนะคะ จะไปเลี้ยงหัวนะคะ ใบก็จะยุบลงไปเป็นแบบนี้นะคะ และเราก็นำ อ่า เศษวัสดุมาคลุมไว้เพื่อรักษาความชื้นในหน้าดินนะคะ ตัวนี้นะคะ ใบเขาก็โรยนะคะ ต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้ก็คือพอถึงประมาณเดือนเมษานะคะ เขาก็จะงอกดอกดินขึ้นมานะคะ มีนาเมษานะคะ เริ่มงอกดอกดินนะคะ ให้เก็บรับประทานกันนะคะ เป็นเวลา ยาวๆนะคะ ตลอดระยะหน้าฝนจนถึง ปลายหน้าฝนนะคะ ถึงจะสิ้นสุดการเก็บดอกกระเจียวนะคะ และการเก็บหัวพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นพอเขาลงดินเสร็จนะคะ เราก็ ขุดเอาหัวพันธุ์เขานะคะ ตัวนี้ อ่า เนื่องจาก สวนนี้เราปลูกมาสองปี เราเก็บเพื่อที่ขยายพันธุ์นะคะ หนึ่ง หนึ่งกอหนึ่งหัวนะคะ มันก็ จะเป็น อ่า นี่ค่ะ จะเป็นแง่งๆเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เวลาปลูกแล้วก็ดึงเอานะคะ ตัวนี้ก็ พร้อมปลูกนะคะ ตัวนี้ปีหกห้านะคะ ตัวนี้พร้อมปลูกนะคะ หัวกระเจียวที่สะสมมาพร้อมปลูกค่ะเพื่อนๆ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เต็มพื้นที่นะคะเพื่อนๆ เก็บมาสองปีคุ้มมากๆค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ